ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็ <laughs> ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนนะคะที่เข้ามาชมไลฟ์ในวันนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ก็ชื่อนะคะ ชื่อชื่ออิสราภรณ์ผิวขำนะคะ เรียกสั้นๆว่ามัดก็ได้นะคะ เป็นครูโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยมุกดาหารนะคะ ก็ได้รับนะคะ ได้รับคำชวนจากทีมงานนะคะ เก๊กนะคะของประเทศไทยเนี่ย ให้มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถึง การใช้ G Suite for Education นะคะ ก็เลยคิดมาว่าในเทอมที่ผ่านมาที่ที่เราเนี่ยได้ทำการ ใช้ G Suite ในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยเราเราใช้อะไรไปบ้าง แล้วก็เลยคิดว่าเออเราจะนำเสนออะไรดีนะคะ ก็เลย เริ่มที่จะนำเสนอ จริงๆแล้วมันก็จะเป็น เทคนิคการใช้งานนะคะ ซึ่งบางคนก็อาจจะใช้มาอยู่แล้วนะคะ ก็คือ การใช้ Google Docs นะคะ ในการติดตามการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ของนักเรียน นะคะ ก็ถ้าเผื่อว่า ใครมีเทคนิคหรืออะไรที่ที่เพิ่มเติมจากจากที่จะจะแชร์กันในวันนี้นะคะ ก็ก็ก็ขอให้เพิ่มมาด้วยนะคะ ก็ก็ถือว่าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ ก็เดี๋ยวขอนำเสนอเลยแล้วกันนะคะ ค่ะ ก็ตามที่ได้นำเสนอไปก็คือเป็นเรื่องของ Science Project with Google Docs นะคะ หรือว่า โครงงานวิทยาศาสตร์กับ Google Docs นั่นเองนะคะ ก่อนจะก่อนอื่นก็คือขอแนะนำก่อนเลยว่าทำทำไมถึงได้มาเริ่มทำโครงงานวิทยาศาสตร์ ก็เนื่องจากว่าโรงเรียนที่มัดเป็นครูอยู่เนี่ยค่ะ ก็คือเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย มุกดาหารนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สิบสอง แห่งทั่วประเทศไทย เป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีศักยภาพสูง หรือมีความสามารถพิเศษด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือในเขตพื้นที่ ในจังหวัดมุกดาหาร นครพนม อำนาจเจริญ อุบล ยโสธร ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์นะคะ ก็คือจะเป็นโซนทางภาคอีสานด้านตรงนี้นะคะ ทีนี้นะคะก็เพื่อที่จะพัฒนา เด็กนะคะ ให้มีความสามารถใน ด้วยจุดมุ่งหมายเนี่ยก็คือให้เป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์ ผู้เรียนเนี่ยจะมีจิตวิญญาณของการเป็นนักวิจัย แล้วก็นักประดิษฐ์คิดค้นนะคะ ทางโรงเรียนนะคะ หลักสูตรเนี่ยก็เลยมีวิชาที่จะต้องส่งเสริมนะคะ แล้วก็พัฒนานักเรียนเนี่ย ให้มีความสามารถนะคะทางด้านในการเป็นนักคิดนักประดิษฐ์ ก็จะมีวิชาทั้งหมดนะคะก็ทั้งหมดสี่วิชานะคะที่ที่หลักๆเลยนะคะเริ่มตั้งแต่ ภาคเรียนที่สองของม หนึ่งนะคะก็คือวิชาเริ่มต้นกับโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็ ในภาคในปีที่อยู่ม สอง ทั้งเทอมหนึ่งและเทอมสองเนี่ยก็จะมีวิชาโครงงานหนึ่งโครงงานสองนะคะแล้วก็ ในม สามเนี่ยจะเป็นการนำการสื่อสารและการนำเสนอ ซึ่ง มัดนะคะก็ได้ ได้รับมอบหมายนะคะให้สอนในรายวิชาเริ่มต้นกับโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะซึ่งวิชาเริ่มต้นกับโครงงานวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นนักเรียนชั้นม หนึ่งค่ะซึ่งได้รับมอบหมายมาหนึ่งห้องแล้วทีนี้ที่โรงเรียนเนี่ยได้ ได้ได้ลองใช้ Google Classroom แล้วก็คือนอกจาก Google Classroom แล้วเราก็จะใช้ทั้ง Google Docs Google Sheet Google Slide แล้วก็คือหลายๆอย่างหลายๆตัวนะคะนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนทีนี้ก็เลยไป เอ่อ ก็เลยได้ได้ได้ไอเดียมาหรือจะอ่านเจอหรือว่าคืออาจจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันหลายๆคนนะคะก็ก็มาเรียนรู้ถึงเรื่องของการที่เราจะเอ่อแบ่งปันแล้วก็แชร์ไฟล์กันนะคะของนักเรียนเนี่ยคือคือเด็กที่ที่ที่พาที่สอนเนี่ยเป็นเด็กม หนึ่งนะคะก็คือเริ่มต้นกับเริ่มต้นโครงงานวิทยาศาสตร์ในเทอมนี้ค่ะจุดมุ่งหมายที่เขาจะต้องทำนะคะก็คือเขียนและนำเสนอเค้าโครงโครงงานในรูปแบบที่ถูกต้อง ก็คือเทอมนี้ให้ได้โครงเค้าโครงของโครงงานที่จะทำก็เลยนำไปสู่ การการเขียนเค้าโครงของนักเรียนแล้วก็เลยทำยังไงเราถึงจะสามารถติดตามการเขียนเค้าโครงของโครงงานนักเรียนได้ตลอดเวลาโดยที่นักเรียนเขียนมาครั้งหนึ่งแล้วถ้าเขาเผื่อเขาปริ้นมานำเสนอเราเนี่ยแล้วเขาจะจะต้องเสียกระดาษ กี่ครั้งแล้วถ้าเผื่อเราแก้แก้แล้วก็ส่งกลับคืนไปแล้วเขาก็ต้องมาแก้ใหม่หลายๆรอบอย่างเงี้ยค่ะคือหลังจากที่ที่ลองลองเขียนทั้งตั้งแต่ การกำหนดตัวแปรหรือว่าการศึกษาค้นคว้าอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยก็เลยก็เลยอ่ะถ้าเผื่อเราก็ก็มาปิงที่ Google Docs Google Docs หรือว่า Google เอกสารนะคะที่ที่ที่เราจะใช้เนี่ยเอ่อมันมันสามารถที่จะแชร์ไฟล์กันได้แชร์ไฟล์กันได้แก้ไขแล้วก็แล้วก็คือมันมันมันดูมันดูมันดูไฟล์งานได้ร่วมกันตลอด ก็เลยกะว่าถ้าเผื่อหลังจากที่นักเรียนเนี่ยเอ่อ ได้ได้แก้ไขงานหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราค่อยให้เขาปริ้นปริ้นไอตัวเล่ม ตัวเล่มที่ที่มันเสร็จสมบูรณ์แล้วนำมาส่งเราทีเดียวเขาก็จะเสียกระดาษแค่ครั้งเดียว ก็เลยก็เลยนำไปสู่การใช้ Google Docs เนี่ยในการติดตามงานของนักเรียนนะคะ ก็ ขั้นแรกนะคะก็ก็เดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่ ครั้งแรกเลย ตัวเริ่มครั้งแรกเนี่ยมาสร้างโฟลเดอร์ไว้ที่ Google Drive นะคะซึ่ง โดเมนของโรงเรียนเนี่ยมันเป็น G Suite นะคะก็จะมีไฟล์งานอยู่ค่อนข้างเยอะ สร้างตัว Drive นะคะเป็นเป็นรายวิชา ไว้เลยนะคะคือตัว Drive เป็นรายวิชาแล้วก็สร้างโฟลเดอร์นะคะก็ตรงปุ่มบวกตรงนี้นะคะถ้าเผื่อใครที่ที่ ถ้าเผื่อใครที่เคยใช้ Google Drive เนี่ยก็ก็จะง่ายแต่ว่าถ้าเผื่อใครที่ไม่เคยใช้ก็ ก็ตรง Google Drive ก็จะมีปุ่มสามปุ่มตรงนี้นะคะที่มันเขียนไว้ว่าแอป Google แล้วจะมีรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะที่มันเขียนคำว่า Drive ตรงนี้นะคะ Drive ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับ ที่เก็บข้อมูลของเรานะคะ ซึ่ง ใช้เก็บข้อมูลต่างๆแล้วทีเนี้ยก็ได้สร้างโฟลเดอร์ที่เป็นวิชาของม หนึ่งนะคะเทอมสองปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองก็ตั้งชื่อว่าเริ่มต้นกับโครงงานนะคะสร้างโฟลเดอร์ไว้หลังจากสร้างโฟลเดอร์ไว้แล้วเนี่ยก็สร้างโฟลเดอร์เค้าโครงของโครงงาน ตรงนี้นะคะตรงนี้ซึ่งทำไว้แล้วตัวเค้าโครงของโครงงานนักเรียนนะคะอ่ะ สร้างไฟล์นักเรียนไปเลยคือก่อนหน้านี้เขาได้แบ่งงานกัน คำว่าแบ่งงานก็คือได้เอ่อ ได้คุยกันแล้วว่าใครจะทำงานร่วมกันยังไงจัดกลุ่มคนไหนคนไหนสะดวกทำคนเดียว ก็ทำคนเดียวคนไหนสะดวกที่จะเอ่อทำกันสองคนก็ให้จับคู่ทำด้วยกันนะคะทีนี้เพื่อให้รู้ว่าคนไหนทำกับใครก็เลยตั้งชื่อไฟล์เป็นชื่อเด็กซึ่งการตั้งชื่อไฟล์สมมุติว่า ทำตัวเค้าโครงของโครงงานตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็ตรงนี้นะคะก็ตั้งค่าการแชร์ไว้ก็คือทุกคนที่มีลิงก์นะคะสามารถแก้ไขได้สำหรับสำหรับเด็กนักเรียนห้องนี้นะคะตัวสร้างก็ไปที่เครื่องหมายบวกตรงมุมนี้นะคะสร้างแล้วก็เป็น Google เอกสาร รายการที่จะสร้างก็ต้องสามารถแชร์ให้กับคนอื่นที่มีลิงก์ตัวนี้ได้เขาจะถามถึงความสิ่งที่เราจะแชร์ก่อน ตอนนี้ค่ะตัวที่เราจะแชร์เนี่ยสมมุติว่า เด็กนักเรียนเนี่ยที่ที่จะทำด้วยกันเนี่ยสมมติชื่อมาเอง อิสราพร ก็ตั้งชื่อไว้อิสราพร ตัวอิสราพรแล้วที่ทำไว้ให้นะคะตัวนี้ค่ะ ตัวหัวข้อเค้าโครงในการทำโครงงานของเด็กชื่อโครงงานผู้ทำที่ปรึกษาที่มาการกำหนดปัญหาวัตถุประสงค์สมมติฐานการกำหนดตัวแปรต้นตัวแปรตามและตัวแปรควบคุมวิธีดำเนินการ ต่างๆพวกนี้นะคะทำไว้ให้เขา Copy ไว้ให้ตรงไฟล์ที่ชื่ออิสราพรตรงนี้นะคะแล้วก็ตั้งค่าการแชร์นะคะ ก็ ตรงนี้คนที่มีลิงก์เนี่ยเข้ามาได้อยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ตั้งค่าให้เด็ก ทุกคนที่มีลิงก์เนี่ยสามารถแก้ไขได้นะคะก็ตั้งค่า ตามที่เราเคยตั้งค่าการแชร์ไฟล์ทีนี้ผลผลที่ได้จากการดำเนินงานของเรานะคะผลที่ได้เนี่ยสมมุติว่าเป็นของนักเรียน ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะคะของไฟล์งานเด็กเด็กที่ทำไว้นะคะก็จะเป็นตัวตัวโครงงานของเขาเนี่ยคือตัวนี้มันมันคือมันเป็นวิชาเค้าโครงพอจบจบเทอมเนี่ยคุณต้องได้เค้าโครงของโครงงาน เราก็ได้เค้าโครงโครงงานของนักเรียนนะคะที่ที่ที่อยู่ไฟล์ตรงนี้ซึ่งซึ่งตรงนี้มันผ่านกระบวนการการเก็บเอ่อการแก้ไขการให้คำแนะนำซึ่งซึ่งตอนตอนนั้นเนี่ยเราเราก็เจอกับเด็กนักเรียนนะคะเอ่อ ประมาณสัปดาห์หนึ่งก็สองวันแต่ว่าทีนี้เป็นเด็กในประจำชั้นด้วยก็จะเจอกันบ่อยหน่อยแล้วก็จะถามแล้วก็ติดตามการดำเนินงานของเด็กได้นะคะ เด็กก็สาม พอคือเขาแก้ไขเนี่ยค่ะล่าสุดเพิ่งแก้ไขเมื่อสองวันที่แล้ว คือช่วงนี้เขาก็สามารถที่จะเข้ามามาปรับแก้ หรือว่า เขาเรียกอะไรมาปรับแก้แล้วมาแก้ไขคือเราตั้งค่าให้เขาสามารถแก้ไขได้อยู่แล้วนะคะ เด็กก็คือศึกษาค้นคว้าแล้วเราก็ให้คำแนะนำไปนะคะเราสามารถที่จะคอมเมนต์นะคะนักเรียนหรืออะไรต่างๆพวกนี้ให้ให้ให้เด็กด้วยในระหว่างนี้ด้วยก็ได้นะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นเอ่อมันเป็นวิชาที่ที่วางวางไว้ตั้งแต่เทอมที่สองมันคือมันจบไปแล้วนะคะแต่ว่ายกมาเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะว่าเราสามารถให้เขาเนี่ยเข้ามา เอ่อ เข้ามาแก้ไขไฟล์งานได้ตลอดนะคะก็คือเพราะว่าตัวเนี้ย เอ่อเขาจะเอาไปทำในมสองเทอมหนึ่งด้วยนะคะเกี่ยวกับการทำโครงงานวิชาโครงงานของเขาเองนะคะก็จะมีมีหลายโครงงานที่ที่ที่เราตรวจรายงานของเขาเลยก็คือเขาพิมพ์รายงานของเขามาแค่ครั้งเดียวนะคะก็ก็แก้ไขได้ตลอดยังยังแก้ไขมาเรื่อยๆนะคะช่วงนี้ ก็ยังมีอยู่ ทีนี้ วิธีการที่เขาสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะคะตัวเค้าโครงของโครงงานนะคะตัวนี้ด้วยความที่เราเข้ามาได้ทุกคนใช่ไหมคะ คนไหนที่ที่เป็นตัวอย่างได้ที่ดีอย่างอย่างเมื่อกี้ของบัญจิตรากับเบญญาภาเนี่ยค่ะเราก็จะแนะนำเพื่อนว่า แนะนำนักเรียนในห้องอะค่ะให้ให้แบบลองไปดูของเบญบัญจิตรากับเบญญาภานะ ว่าเขาทำทำยังไงประมาณไหนก็มันก็ถือคือทุกคนสามารถเข้าไปดูไฟล์งานของเพื่อนได้แล้วก็คือถ้าใครแก้เนี่ยเราเราเห็นเรามันมันสามารถ มันมันมันจะขึ้นปรากฏไว้อยู่ว่าว่าใครเป็นคนแก้ไข นะคะก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นเป็น เป็นการแลกเปลี่ยนหรือเป็นทริคหรือว่าเป็นอาจจะคือมีคนเคยทำหรือเคยใช้มาแล้วนะคะก็เด็กเนี่ยสามารถเข้ามาดูเค้าโครงของโครงงานเขาได้ตลอดคือเทอมนี้ค่ะมันมันเพิ่งได้แค่เค้าโครงมันยังยังไม่ถึง ถึงขั้นของการที่จะแบบว่าเด็กจะได้ตัวเล่มโครงงานออกมาแล้วจริงๆแล้วกระบวนการของการออกแบบโครงงานเนี่ยเขาก็ได้เรียนมาบ้างแล้วนะคะแล้วเราก็ให้ข้อเสนอแนะข้อการแก้ไขหรือว่าเทคนิคอะไรต่างๆที่ที่เขาจะใช้เรียนคือเราดูดูงานเขาได้ตลอดว่าเขาทำถึงตอนไหนพอเข้ามาดูสักครั้งเนี่ยถ้าเผื่อมันไม่มีการเคลื่อนไหวเลยเนี่ยอย่างน้อยๆเราก็สามารถที่จะ พูดคุยกับเขาได้ว่าเออเนี่ยโครงงานเนี่ยถึงไหนแล้วหรือว่า ทำเป็นยังไงบ้างมีปัญหาอะไรตรงไหนคือทุกครั้งที่เจอกันในคาบเรียนนะคะจะถามแล้วก็คือจะเปิดไฟล์งานของแต่ละคนเลยค่ะขึ้นขึ้นมาคือ เขาก็จะได้เรียนรู้งานของเพื่อนด้วยแล้วพอเพื่อนนำเสนอ นำเสนอไฟล์งานของเขาเนี่ยค่ะหลังจากที่ ได้นำเสนอของงานของเขาเนี่ยก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ พูดคุยกันเหมือนคล้ายๆเป็นเป็นสัมมนาอย่างนึงว่าเนี่ยเราออกแบบโครงงานของเรามาอย่างนี้นะแล้วคิดว่ายังไงอะไรประมาณนี้ค่ะก็ก็ถือว่าการนำ Google Docs นะคะมาใช้ในการแชร์ไฟล์งานแล้วก็การแก้ไขแก้ไขงานหรือว่ากำกับติดตามการทำเค้าโครงของโครงงานนักเรียนนะคะก็น่าจะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะให้กับคุณครูนะคะที่จะใช้ในการกำกับติดตามงานของนักเรียนนะคะแต่ว่าเราอาจจะต้อง ดูแลหรือว่าให้ข้อเสนอแนะในเรื่องของการจัดจัดรูปแบบให้ให้สวยงามหรือว่าการเผยแพร่ผลงานของเด็กหรือว่าการการที่เด็กเนี่ยจะแก้ไขไฟล์งานของกันและกันซึ่งซึ่งจริงๆแล้วจะจะไม่ค่อยเจอกรณีนี้เพราะว่าเพราะว่าเขารู้ว่าเราสามารถเช็คได้ว่าใครเข้าไปแก้ไขอะไรของเราก็จะอ่าจะเป็นแนวที่แบบ ดูของเพื่อนแต่ว่าคือด้วยความที่ วิชาโครงงานเนี่ยมันเป็นวิชาของการ ศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองมันมันมันเป็นการสร้างองค์ความรู้ที่ที่จะเกิดขึ้นจากการเรียนรู้ของเขานะคะแต่คนเรื่องมันก็จะซ้ำกันแต่ยิ่งยิ่งอ่านของคนอื่นเยอะแล้วเขาก็จะได้ยิ่งยิ่งได้แนวคิดเยอะนะคะก็ก็ทำให้เด็กเนี่ยเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันด้วยในอีกทางหนึ่งนะคะก็ น่าจะ เป็นเทคนิคหรือว่าเป็นวิธีการนะคะก็ สำหรับการกำกับติดตามนะคะการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ของเด็กนะคะในโดยใช้ Google Docs ในการแชร์ไฟล์งานของเราเนี่ยถ้าเรามีเด็กหลายคนที่จะต้องดูแลนะคะก็คือสามารถที่จะ แชร์ให้กับเด็กคนอื่นดูได้ด้วยนะคะก็ก็ถือว่าให้ให้มันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เราจะเลือกใช้นะคะ ก็จะประมาณนี้ละค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนว่ามีใครถามอะไรไหม แชร์ให้กับเด็กคนอื่นได้ด้วยนะคะก็ถือว่า
ค่ะครูมาร์ท
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่มีคำถามนะคะ แต่เก๋ถามนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
ก็เข้ามาร่วมกับครูมัดด้วยใน จี จี Chapter นี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
เราแชร์ผ่านตัว Google Classroom กับแชร์โดยตรงอะไรเงี้ยมันต่างกันยังไงอะคะ เวลาใช้
อืม
Google Docs หรือว่าตัวใช้ผ่าน Google Classroom อันอันไหนที่ครูมัดใช้อยู่นะคะ
ใช้คือจริงๆใช้ทั้งสองอย่างแล้วแต่ตัวงาน ตอนแรกเนี่ยแชร์ไฟล์งานถ้าใน Classroom อะค่ะนะคะก็ก็คือที่ที่ที่เกิดขึ้นนะคะจะเป็นตัวไฟล์ไฟล์เดียวกันแล้วทำการแก้ไขร่วมกันตรงนั้นนะคะแต่ว่าทีเนี้ยตอนแรกจะ assign งานในใน Google Classroom เนี่ยอยากอยากให้แบบเป็นเขาเรียกอะไรมันไฟล์มันใหญ่เกินไปแล้วมันเลื่อนไปเลื่อนมาเราก็เลยให้แยกแยกแยกของใครของเราแต่ละคนดีกว่าจริงๆการตัวนี้เนี่ยเด็กก็ได้ทิ้งลิงก์ตัวนี้ค่ะจริงๆลิงก์ตัวนี้มันจะอยู่ใน Classroom ของเขาอยู่แล้วคือเขาเข้ามาทางช่องทางนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ก็ได้ทั้งสองทางนะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะถามถามนอกเรื่องเพราะว่าเห็นเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์ การเตรียมความพร้อมในเรื่องโควิด สิบเก้า
ทางโรงเรียนก็ได้เตรียมความพร้อมในการสำรวจนะคะว่านักเรียนสามารถเรียนออนไลน์ได้ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะก็ส่วนใหญ่ก็สามารถเรียนได้แล้วก็ทางทางโรงเรียนนะคะก็แต่ละกลุ่มสาระแล้วก็แต่ละวิชาเนี่ยก็เตรียม Google Classroom ไว้นะคะเตรียมทั้งเอกสารที่จะใช้สอนแล้วก็ทำการพัฒนาครูในการทำ Google Classroom ด้วยแล้วก็พัฒนานักเรียนนะคะนักเรียนก็พอดีว่าโชคดีได้นักเรียนม หนึ่ง กับม สี่ มาแล้วก็ได้แนะนำวิธีการเรียนใน Google Classroom ให้กับเด็กนักเรียนที่จะเข้าใหม่ส่วนเด็กที่ที่ที่เป็นเด็กนักเรียนเดิมอยู่แล้วเนี่ยเคยเคยมีประสบการณ์การเรียนมาแล้วหนึ่งเทอมจากเทอมที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยค่ะก็เลยทำให้เขาสามารถที่จะใช้งาน Google Classroom ได้แล้วคิดว่าทางโรงเรียนน่าจะใช้ Google Classroom ในการจัดการเรียนการสอนแทบน่าจะทั้งสิบสองโรงเรียนค่ะคืออาจจะจะมีความพร้อมในการที่จะเรียนออนไลน์กันก่อนนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ แต่เก๋ชอบมากเลยนะ ใช้ Google Docs มันก็จะเห็น progress ของเด็กนะคะ แต่ที่เมื่อกี้ถามเชื่อมโยงไปยัง
ใช่ค่ะ
Google Classroom ก็เพราะว่าถ้าใช้บูรณาการกัน มันก็จะได้อีกรูปแบบหนึ่งเนอะนะคะ แต่เก๋เชื่อว่าครูน่าจะเห็นละว่าไอ้ข้อดีข้อเสีย หรือไฟล์มันใหญ่ไปต้องแชร์แบบไหนเนอะนะคะ
ค่ะ คือคือตอนแรกเราเราให้เขาทำรวมกันแล้วแล้วปรากฏว่ามันมันเลื่อนหรือมันมันแตกต่างกันเยอะอะค่ะ ก็เลยแยกแยกแยกคนแล้วก็จะได้แลกเปลี่ยนกันด้วยว่าเออเราจะได้เห็น
ค่ะ
progress ด้วยว่าใครทำไม่ทำใครแบบแก้ไขล่าสุดมันจะขึ้นมาเลย เขาก็จะเห็นของเพื่อนด้วยว่าเฮ้ยเรายังไม่แก้อะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่เพื่อนแบบแก้ไขแล้ว คือเขาจะเห็นทั้งโฟลเดอร์อย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่ากำกับติดตามแล้วก็เหมือนเป็นการกระตุ้นเด็กด้วยค่ะ
ค่ะ
เด็กมหนึ่งตอนนี้เพิ่งได้เค้าโครงค่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเปิดเทอมสองก็น่าจะเริ่มลงมือทำถ้าถ้าเผื่อว่ามันมันโอเคแล้วกับเค้าโครงตัวนี้เดี๋ยวจะสอบเด็กอีกทีนึงค่ะ
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ มีคำถามอะไรไหมคะแต่ละคน
อืมไม่น่าจะมี <laughs> ถามได้ค่ะแต่ว่าก็แลกเปลี่ยนเกี่ยวกับ
อือฮึ
G Suite นี่ก็น่าจะได้อยู่เหมือนกัน พอพอจะ
ค่ะ ตอนนี้มีคนดูอยู่ยี่สิบเจ็ด
ก็ใช้หลายตัว
คนนะคะ นี่เปิดขอ remove ก่อนนะคะ ค่ะ นี่เต็มจอ เต็มจอนะคะ ยายดูจะไม่มีคำถามนะคะ
ค่ะขอบคุณคุณเก๋นะคะ
โอเค
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไป
ได้ เดี๋ยวจะมีคุณครูมัดช่วยฝากหน่อยว่าเพื่อนๆ จี จี คนอื่นทำยังไงบ้าง เข้าไปที่
เอ่อฝากเกี่ยวกับ
เดี๋ยวจะทิ้งเพจไว้อีกสองวัน
อืม ก็คือ Google เนี่ยเขามีเขามีตัวหลายๆอย่างที่ให้เราได้ได้ลองใช้นะคะ ก็เราก็จะเปิดใจนะคะ คือจริงก็คือลองใช้หลายๆอย่างแล้วผิดถูกเนี่ยมันก็สามารถแก้ไขได้ แล้วถ้าเราทำผิดแล้วเราเรียนรู้วิธีการทำให้มันถูกเนี่ย มันก็จะทำให้เราเขาเรียกอะไร มันจะทำให้เราเอ่อทำเป็น <laughs> เนี่ยนะ learning by doing นะคะ ก็ก็ลองลองใช้งานของ Google Classroom Google หรือ G Suite นะคะ for Education หลายๆอย่างตัวนี้นะคะ ก็ก็จะทำให้เราเนี่ยเป็น innovator อ่าเป็นคนที่แบบนำใช้ คือตอนนี้เด็กเด็กหลายๆคนก็คือทำเป็นนะคะ ก็เราก็ต้องก้าวให้ทันเด็กด้วยค่ะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคน
กลับมา โอเค งั้นก็ ค่ะ
ค่ะ
งั้นก็จบเนอะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ